สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับกับผมก็จะมาพูดถึงในเรื่องของระบบย่อยอาหารนะครับ digestive system นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าในคลิปวิดีโอนี้จะมีหัวข้ออะไรบ้างนะครับ หัวข้อแรกนะครับที่เราจะมาเริ่มกันก็คือ ระบบย่อยอาหารคืออะไรนะครับ ระบบย่อยอาหารนะครับเป็นส่วนหนึ่งของระบบทางเดินอาหารที่เชื่อมต่อตั้งแต่ปากจนถึงทวารหนัก โดยอาหารจะถูกส่งผ่านทางอวัยวะต่างๆ ตามลำดับ ประกอบด้วย ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ไส้ตรง และทวารหนัก โดยมีตับ ตับอ่อนและถุงน้ำดี ช่วยส่งเสริมกระบวนการย่อยสลายและดูดซึมสารอาหารเข้ากระแสเลือด เพื่อใช้เป็นพลังงานในร่างกายต่อไป หัวข้อต่อมานะครับก็จะเป็นหัวข้อของความสำคัญของระบบย่อยอาหาร ระบบย่อยอาหารมีความสำคัญอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาได้รู้กันนะครับ ระบบย่อยอาหารนะครับมีความสำคัญเนื่องจากร่างกายต้องการสารอาหารประเภท โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน แร่ธาตุ และน้ำจากอาหารและเครื่องดื่มที่รับประทาน เพื่อใช้เป็นพลังงาน ให้ระบบภายในร่างกายสามารถทำหน้าที่หรือทำงานได้อย่างปกติและมีประสิทธิภาพ ใช้ในการเจริญเติบโตและซ่อมแซมเซลล์ เมื่อเรารู้ความสำคัญแล้ว เราก็มาดูนะครับว่าลักษณะการย่อยอาหารของระบบย่อยอาหารมีกี่ลักษณะมีกี่วิธีนะครับ โดย ลักษณะการย่อยอาหารของระบบย่อยอาหารนั้น จะมี กระบวนการย่อยอาหาร 2 วิธีนะครับ คือ 1. การย่อยอาหารเชิงกล เป็นการย่อยอาหาร ที่เกิดจากอวัยวะในระบบทางเดินอาหาร และ 2. การย่อยอาหารเชิงเคมี เป็นการย่อยอาหารที่อาศัยน้ำย่อยจากอวัยวะต่างๆ ของระบบ การย่อยอาหารให้เป็นโมเลกุล ที่ลดลง เพื่อที่จะดูดซึมเข้าไปในกระแสโลหิต และทำให้เนื้อเยื่อร่างกายนำไปใช้ประโยชน์ได้ และคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มีเนื้อหาเพียง 3 ส่วนเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆยังไม่เข้าใจในเนื้อหา 3 ส่วนนี้นะครับ ก็สามารถดูคลิปวิดีโอทบทวนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงนะครับสำหรับผู้ชมนะครับที่ได้ชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ติชมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ